นึกภาพดูสิ บาร์ไทยกำลังครองตำแหน่งผู้นำในเอเชียด้วยการทะลุทะลวงเข้าไปในลิสต์ Asia's 50 Best Bars 2025 ถึง 7 แห่งจนกลายเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการดื่มสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่ยังรวมถึงวิวัฒนาการของวัฒนธรรมค็อกเทลไทย ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วกดติดตามต่อไปแล้ว คุณจะเห็นว่าความสำเร็จนี้มาจากอะไรบ้าง งาน Asia's 50 Best Bars 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่วินพาลิสในมาเก๊าเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ได้เปิดเผยผลการจัดอันดับบาร์ที่ดีที่สุด ในเอเชียและบาร์ไทย ก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ด้วยการมีถึง 7 แห่งติดอยู่ใน 50 อันดับแรกนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นการยอมรับว่าบาร์ไทยกำลังก้าวขึ้นมาสู่ระดับโลกแล้วเราลองมาดูรายชื่อเหล่านี้กัน บาร์อัส บาร์อัส ติดอันดับที่ 4 Drivewave Cocktail Studio Drivewave Cocktail Studio ในอันดับที่ 5 บางกอกโซเชียลคลับ BKK Social Club อันดับที่ 19 GOD GOD อันดับที่ 2 6 Vesper Vesper อันดับที่ 29 Opium Opium อันดับที่ 43 และบาสาทร บาสาทร อันดับที่ 48 เหล่านี้คือบาร์ที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์กับประสบการณ์การดื่มที่ไม่เหมือนใคร สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือมีถึง 4 บาร์ไทย ที่ได้เข้าไปในลิสต์นี้เป็นครั้งแรก นั่นคือ Drivewave Cocktail Studio GOD Opium และบาสาทรซึ่งแสดงให้เห็นว่าวงการบาร์ไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และนวัตกรรมใหม่ๆ กำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นบาร์ไทยยังคว้ารางวัลพิเศษได้อีกด้วยอย่าง Messenger Service Bar Messenger Service Bar ที่อยู่อันดับ 90 ได้รางวัล Best Bar Design Award 2025 ส่วน Vesper ที่เป็นผู้เล่นตัวเก่งของงานนี้ ก็ได้รางวัล Remy Martin Legend of the List เพราะรักษามาตรฐานความยอดเยี่ยมไว้อย่างต่อเนื่องหลายปีแล้ว นี่แหละที่น่าจะเป็นจุดที่หลายคนสงสัย จริง ๆ แล้ว รางวัลเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาหรือเป็นแค่กระแสที่กำลังมาแรง เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งขึ้น GQ Thailand ได้รวบรวมความคิดเห็น จาก 3 บาร์ไทย ที่ติดอันดับในเอเชีย S 50 Best Bars ปีนี้มาบอกเล่าถึงภาพรวมว่าทำไมบาร์ไทย ถึงโดดเด่นในเอเชียจนกลายเป็นจุดดึงดูดนักดื่มจากทั่วโลก เหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกแห่งค็อกเทลที่หลากหลาย และน่าตื่นเต้นมากขึ้น เริ่มจากเวสเปอร์บาร์ไทยที่อยู่แถวหน้าของเอเชียเสมอมา เวสเปอร์เป็นบาร์แรก ๆ ในไทยที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในโรงแรมแต่เลือกสถานที่ในซอยคอนแวนต์มานานถึง 11 ปีแล้ว ตั้งแต่เปิดตัวในปี 2014 ด้วยคอนเซปต์สไตล์ยุโรปที่เน้นจุดแข็งเรื่อง Spirit Forward ซึ่งหมายถึงการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นส่วนหลักของรสชาติค็อกเทลแต่ละแก้วสำหรับมือใหม่ ที่อาจสงสัย ลองนึกถึงค็อกเทลที่ไม่หวานเลี่ยนแต่ให้ความรู้สึกของวิสกี้หรือจิน ที่โดดเด่น เหมือนการดื่มสุราอย่างเดียว แต่ปรับแต่งให้ละมุนขึ้นเช่น Old Fashioned ที่ผสมเพียงไม่กี่ส่วน โชติพงษ์ลินุตพงศ์ผู้ก่อตั้ง และเจ้าของเวสเอ ปอเล่าถึงจุดเริ่มต้นว่าสมัยก่อนบาร์ในกรุงเทพมีน้อยมาก และส่วนใหญ่อยู่ในโรงแรมเขาชื่นชอบวัฒนธรรมการดื่มค็อกเทลสไตล์ยุโรปมาก จึงอยากนำมาสู่คนไทยและเกิดเป็นเวสเปอร์ในปีนั้น ผมยอมรับว่าเวสเปอร์เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อน cocktail culture ในไทย โชติพงศ์กล่าว หลายคนที่เคยทำงานกับเราตอนนี้ก็ไปเปิดบาร์เป็นของตัวเอง ผมว่าคนในธุรกิจนี้ค่อนข้างเป็นมิตรกันหมดแม้ในเชิงธุรกิจเราจะเป็นคู่แข่ง แต่ถ้านักท่องเที่ยวที่มาที่เราอยากไปดื่มที่บาร์อื่น ต่อเราก็แนะนำให้ได้เป็นวงการที่รักกันดี นี่อาจเป็นความคิดที่หลายคนเห็นด้วย ความร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน แต่ก็มีเสียงโต้แย้งว่าบางครั้งอาจเป็นการแบ่งปันความสำเร็จที่ลดโอกาสในการแข่งขันที่จริงจัง ปัจจุบันเขาคาดว่าบาร์ไทยมีประมาณ 200-300 แห่ง ทั้งในกรุงเทพ และหัวเมืองใหญ่ เช่นเชียงใหม่ หรือภูเก็ต วงการบาร์ไทยเติบโตแบบก้าวกระโดดน่าจะช่วงประมาณปี 2018 ถึง 2019 เพราะหลายบาร์เทนเดอร์ที่เคยทำงาน ก็มีโอกาสได้เก็บเกี่ยว ประสบการณ์และเริ่มเปิดบาร์เองแต่ช่วงโควิด -19 ก็ลำบากกันหมดหลายบาร์ต้องปิดตัวไปและพอปี 2022 ก็กลับมาเปิดใหม่ เหมือนคนในวงการนี้ก็ใส่กันเต็มที่โดยเฉพาะเรื่อง Guest Shift ซึ่งทุกวันนี้มีทุกอาทิตย์มีคน จากบาร์ในเอเชียและทั่วโลกเดินทางมากรุงเทพเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสำหรับผู้ที่ใหม่ นักคุ้น Guest Shift คือการที่บาร์เทนเดอร์จากบาร์อื่นมาทำงานชั่วคราว เพื่อเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ เหมือนการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเพื่อน ในฐานะผู้มีประสบการณ์มาร่วม 10 ปีโชติพงศ์วิเคราะห์ว่าบาร์ไทย มีจุดแข็งในความหลากหลายของคาแรคเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ รวมทั้งต้นทุนที่ไม่สูงเท่าฮ่องกงหรือสิงคโปร์ ผมคิดว่าจุดแข็งของบาร์ไทยคือความหลากหลาย และการบริการที่ดีทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ เขาชอบอย่างเวสเปอร์เป็นบาร์สไตล์ยุโรปที่มีความเป็น neighborhood bar บาร์ใกล้บ้านที่อบอุ่นเหมือนเพื่อนบ้าน ข้อดีของบาร์ไทยคือต้นทุนเราไม่สูงเท่าฮ่องกงกับสิงคโปร์ ซึ่งน่าจะสูงกว่าเราประมาณ 4-5 เท่าหรือแม้แต่ญี่ปุ่น ที่พิถีพิถันเรื่องคราฟต์ค็อกเทลในทุกแก้ว แต่ controversy ที่นี่ บางคนอาจโต้แย้งว่าความหลากหลายนี้มาจากต้นทุนต่ำจริง ๆ หรือเป็นผลจากความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง และนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองไม่เห็น ต้นทุนต่ำอาจเป็นข้อได้เปรียบแต่ก็อาจทำให้ไม่ถึงมาตรฐานระดับโลกในบางด้าน โชติพงศ์สุขว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้เวสเปอร์ยืนระยะและรักษามาตรฐานมาหลายปีจนติดอันดับประจำนั่นคือเครื่องดื่ม และบริการที่ดี DNA ของเรายังเป็น spirit forward แต่อาจปรับรูปร่างหน้าตาไปตามยุคสมัยบ้าง และความเป็น neighborhood bar เพราะอยู่ในซอยคอนแวนต์มานาน จึงเป็นกันเองกับคนไทยและต่างชาติ เราต้องให้บริการที่ดีที่สุดเสมอ ต่อไปคือ Drivewave Cocktail Studio บาร์ใหม่ จากบาร์เทนเดอร์มือเก่า แม้จะเปิดมาไม่ถึง 2 ปีแต่ Drivewave Cocktail Studio สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้าอันดับ 5 จากเอเชีย S 50 Best Bars ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย เพราะเจ้าของคือปาล์มสุภวิทย์มุทรัตน์บาร์เทนเดอร์ที่มีประสบการณ์กว่า 20 ปี ตอนประกาศรางวัลเรานั่งลุ้นตลอดว่า จะได้อันดับเท่าไหร่ เพราะมีบาร์ดีๆเยอะมาก ซึ่งเรารู้จักกันหมดพอผ่านไปเรื่อยๆ สุดท้ายบาร์เราได้อันดับ 5 แถมพ่วงรางวัล Has New Entry อีกก็ดีใจมากรู้สึกว่ามาไกลเกินกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ ปาล์มกล่าว พร้อมอธิบายเพิ่มเติมว่าการได้รางวัล Has New Entry ผม ไฮถึงบาร์ใหม่ที่ขึ้นมาสูงสุดในลิสต์ซึ่งแสดงถึงศักยภาพในการสร้างสรรค์อย่างรวดเร็ว ปาล์มมองภาพรวมบาร์ไทยในปีนี้ว่าประสบความสำเร็จมาก ถ้าดูจาก Asia's 50 Best Bars 2025 มีบาร์ไทย 7 แห่งใน 50 อันดับแรก และถ้ารวม 51 ถึง 100 ก็เป็นทั้งหมด 10 บาร์หรือ 10%ของทั้งหมด Cocktail culture ในไทยอายุยังน้อยเมื่อเทียบชาติอื่น แต่เราทำได้ดีในเวทีทวีปและโลกส่วนตัวผมคิดว่าบาร์ไทยแตกต่างกันมาก ทั้งคอนเซปต์เครื่องดื่ม และสไตล์แต่สิ่งที่เหมือนกันคือการบริการยอดเยี่ยมในแบบคนไทยทำให้ประสบการณ์การดื่มสมบูรณ์สำหรับทุกคน ลองนึกภาพ การบริการไทยที่อบอุ่น และใส่ใจเหมือนแม่ค้าหาบเร่ที่พูดคอ ยุเป็นกันเองขณะเสิร์ฟเครื่องดื่ม นี่คือเสน่ห์ที่ต่างจากบาร์ตะวันตกที่อาจเคร่งขรึมกว่า นี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจเห็นว่าการบริการที่ดีเป็นจุดแข็งแต่คนอื่น อาจโต้แย้งว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานและความสำเร็จจริง ๆ มาจากนวัตกรรมในการสร้างค็อกเทลใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนใคร สุดท้ายคือบาร์ความแปลกใหม่ของบาร์ไทย บาร์จากอันดับ 21 ของ Asia's 50 Best Bars 2024 ขึ้นมาที่ 4 ในปีนี้เป็นบาร์ที่น่าจับตามองด้วยคอนเซปต์ Drinking Room และค็อกเทลสไตล์ savory cocktail ที่รสชาติเหมือนอาหารสำหรับมือใหม่ ลองคิดถึงค็อกเทลที่มีรสเค็มแซ่บหรือแม้แต่เผ็ดเหมือนเมนูอาหารแต่เป็นเครื่องดื่ม เช่นค็อกเทลที่มีส่วนผสมของสมุนไพรไทย ผสมกับสุรา มีการแบ่งเมนูตามคอร์สอาหารเช่น Starter Main After และ All Night ตาลสุดารัตน์โรจนวานิชผู้ก่อตั้งบาร์กล่าวว่า เราคิดว่าบาร์ไทยมีความกล้าเล่นมากขึ้นหมายถึงมีไอเดียสร้างสรรค์ คาและทำให้เป็นจริงได้หลายบาร์จึงน่าสนใจ และน่าตื่นเต้นทั้งคอนเซ็ปต์และดีไซน์ทำให้มีความหลากหลายลูกค้ารู้สึกสนุก และเรียนรู้ไปกับการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ด้วย ยกตัวอย่าง savory cocktail ที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคย แต่ปัจจุบันลูกค้ากล้าเปิดใจลองมากขึ้น จึงเกิดโอกาสในการออกแบบค็อกเทลใหม่ๆที่กว้างมาก เธออธิบายพร้อมเปรียบเทียบกับฮ่องกงและสิงคโปร์ location แตกต่างกันฮ่องกงและสิงคโปร์ไม่ค่อยมีปัญหาจราจร คนกินข้าวเสร็จก็ดื่มต่อที่บาร์ข้างๆ ได้ในไม่กี่นาทีทำให้ภาพรวมไหลลื่นแต่กรุงเทพมีความเป็นย่านมากลูกค้าต้องเลือกย่าน และแต่ละย่านน่าสนใจแตกต่างกันนี่แหละที่ทำให้ไทยน่าสนใจคนต่างชาติ จึงสนใจบาร์ไทย เพราะนอกจากอาหารไทยแล้วค็อกเทลไทยก็ดีไม่แพ้กัน แต่ controversy ที่นี่อาจเกิดจากบางคนเห็นว่าการแบ่งย่านเป็นข้อได้เปรียบที่สร้างเอกลักษณ์แต่คนอื่น อาจมองว่าระบบการเดินทางที่ยุ่งยากเป็นอุปสรรคที่ลดความสะดวกสบายลง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม บาร์ไทยกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ครบครัน สิ่งที่ทำให้คนรู้จักบาร์อาจมีหลายอย่างทั้งคุณภาพเครื่องดื่มบริการทีมงานบรรยากาศที่ดูแล เอาใจใส่ และเครื่องดื่ม ที่น่าสนใจมาแล้ว ไม่มีผิดหวัง ตาลกล่าวสรุป ในท้ายที่สุดคุณคิดยังไงกับความสำเร็จของบาร์ไทย มันมาจากต้นทุนต่ำการบริการที่ดีหรือนวัตกรรมที่กล้าเสี่ยง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าบาร์ไทยกำลังครองเอเชียจริง ๆ และถ้ามีข้อโต้แย้งอื่นๆ อีกเชิญแชร์ในคอมเมนต์กันได้เลย อยากรู้ความเห็นของคุณมาก